อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามติกระทรวงการคลัง อนุมัติของขวัญปีใหม่ เริ่มแจก หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด่วนกลุ่มไหนได้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป
ช่วงบ่ายวันนี้ท่านนายกก็จะเดินทางไปตรวจราชการแล้วก็เยี่ยมพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสงขลานะคะ มติคณะรัฐมนตรีของพวกเราที่จะมาแถลงในวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยของขวัญที่ครม.ได้พิจารณาเห็นชอบจากหน่วยงานทั้งหมด ยี่สิบสอง หน่วยงานนะคะ แล้วก็จะยังมีตามมามอบให้ในสัปดาห์หน้าอีกนะคะ ของขวัญ กลุ่มแรกนะคะจะมาจากของกระทรวงการคลังค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น ห้า มาตรการที่จะต้องออกพระราชกฤษฎีกาให้มีผลบังคับใช้ต่อไปนะคะ มาตรการแรกค่ะช็อปดีมีคืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่มีมาอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคในช่วง ปีใหม่ แล้วก็สามารถนำใบเสร็จรับเงินนั้นไปลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งช็อปดีมีคืนปี หกหก นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ โดยกำหนดให้ผู้ที่ เสียภาษีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุค เป็นบุคคลธรรมดา แต่ว่าไม่ได้รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะนิติบุคคลนะคะ เมื่อไปซื้อสินค้าหรือบริการกับห้างร้านที่เขาออกใบกำกับภาษีให้ได้เนี่ยก็สามารถนำใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งกรอบวงเงินก็คือซื้อตามจำนวนจ่ายจริง แต่ว่าไม่เกิน สี่หมื่น บาท วิธีการซื้อนะคะ ก็ซื้อที่ร้านที่จะเป็นสินค้าหรือบริการใน สามหมื่น บาทแรกเนี่ยออกใบกำกับภาษีเป็นในลักษณะของกระดาษหรือว่าหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ แต่จะได้อีก หนึ่งหมื่น บาทในการหักภาษีเพิ่ม ถ้าเกิดว่าซื้อจากห้างร้านหรือเอ่อผู้ประกอบการที่ให้บริการและให้ใบเสร็จออกมาในลักษณะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการเอ่อเข้าสู่กระบวนการอิเล็กทรอนิกส์ของเอ่อการจ่ายภาษีด้วย แต่ก็จะมีสินค้าและบริการ สิบ อย่างนะคะ ที่ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ คือพวกสุรา เบียร์ ไวน์ ค่ายาสูบนะคะ ซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ ค่าซื้อหนังสือพิมพ์ และนิตยสาร อันนี้จะนำมาสู่การหักลดหย่อนภาษีไม่ได้นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากจากมาตรการช็อปดีมีคืนนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดเม็ดเงินลง เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็จะส่งผลต่อ จี ดี พี นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเป็นการขยายฐานภาษีและสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ ส่วนมาตรการที่สองค่ะ เป็นมาตรการลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะลดภาษีให้ในอัตราร้อยละสิบห้าของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาตรการที่สามค่ะ มาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นการลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์นะคะ จากร้อยละสองเหลือ เหลือร้อยละหนึ่ง และลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละหนึ่งเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ครอบคลุมทั้งเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านแถว อาคารพาณิชย์ และห้องชุดทั้งบ้านมือหนึ่งและมือสองนะคะ เฉพาะที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน สาม ล้านบาท และวงเงินจำนองไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อสัญญาค่ะ มาตรการที่สี่นะคะ เป็นมาตรการปรับลดอัตราภาษีสัมปทานมิตรค่ะ สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศ อันนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนธุรกิจการบินธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ ที่อาจจะยังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ การลดอัตราภาษีนี้นะคะ ก็จะลดภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่ใช้บินในประเทศจากลิตรละ สี่จุดเจ็ดสองหก บาทนะคะ เหลือลิตรละ ยี่สิบ สตางค์ค่ะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายนปีหน้านะคะ มาตรการสุดท้ายนะคะ จะเป็นการยกเว้นค่าธรรมเนียมการอนุญาตขายสุรา ยาสูบและไพ่ตามพระราชบัญญัติภาษีสัมปทานมิตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็อันนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นยังมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้สังกัดของรัฐอีกเยอะเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ อย่างของธนาคารธกสนะคะ ก็จะมีโครงการชำระดีมีคืน คือลดดอกเบี้ยเพื่อแก้หนี้ภาคครัวเรือน แล้วก็จะเป็นมาตรการส่งเสริมสภาพคล่อง แล้วก็ฟื้นฟูของลูกค้าธกสโดยเฉพาะนะคะ ยังมีโครงการจากธนาคารออมสิน เช่น โครงการวินัยดีมีเงิน หรือจะเป็นโครงการจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย เช่น ผ่อนดีมีคืนนะคะ ให้บัตรกำนัลสูงสุด สามร้อย บาท มาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะ หน่วยงานของ หน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงการคลังอื่นๆนะคะก็ยังมีมาตรของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยอย่างของกยศนะคะก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปีหกหกนะคะที่ลดต้นลดดอกให้กับผู้ที่จ่ายเงินคืน ตามกำหนดนะคะยังมีโครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจไปกับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์เพื่อมอบของขวัญให้กับประชาชนที่จากกรมธนารักษ์หรือโครงการจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ก็มีโครงการกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อยเป็น Micro Insurance นะคะที่เหมาะสำหรับผู้เดินทางในช่วงปีใหม่นี้ค่ะยังมีอีกหลายมาตรการจากกระทรวงการคลังนะคะรายละเอียดจะส่งให้ผู้สื่อข่าวทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็มาต่อกันที่ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงอื่นๆนะคะก็วันนี้
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ